ผมเชื่อว่าตัวนั้นประชาชนจะได้ประโยชน์แน่นอนนะครับและจะไม่เป็นปัญหา มันจะได้ลบล้างคำว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจ ถ้าแก้ใหม่แล้วเนี่ยโดยตัวแทนจากประชาชนทุกจังหวัดทั่วประเทศมาเป็นผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยนะครับแก้ไขยกร่างโดยสสรนั้นเป็นตัวแทนของประชาชนและจะถือว่าเป็นกฎหมายสืบทอดอำนาจไม่ได้เป็นกฎหมายเผด็จการทหารก็ไม่ได้แล้วมันเนื่องจากว่าร่างโดยประชาชน มีการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่สองสามร่างนะร่างที่หนึ่งคือเสนอโดยฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยร่างที่สองเสนอโดยร่างของพรรคร่วมรัฐบาลเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็ยังมีร่างเสริมมีของพรรคเพื่อไทยนี่อีกสี่ร่างแต่นั้นเขาแก้เป็นรายมาตราและมีร่างที่เจ็ดก็คือร่างของกลุ่มไอลอไอลอคือหมายว่าพวกพวกอินเทอร์เน็ตเพื่อประชาธิปไตยและทีนี้การพิจารณาในร่างที่หนึ่งที่สองนั้นนะครับถือว่าเป็นร่างสำคัญเพราะว่าเป็นการเสนอโดยฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลได้มีการพิจารณาในวาระที่หนึ่งไปแล้วแต่ว่ายังไม่มีการลงมติเนื่องจากว่ายังมีฝ่ายวุฒิสภาเนี่ยนะครับเขายังไม่เห็นด้วยในการที่จะรับหลักการเนื่องจากว่าเขาไม่ได้มีส่วนไปร่วมร่างเสนอกฎหมายนี้เข้ามาด้วยเขาก็เลยเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาก่อนรับหลักการนะครับในการไปศึกษานั้นทางสภาให้เวลาสามสิบวันนะครับก็ปรากฏว่าได้ไปทำการพิจารณาครบสามสิบวันแล้วนะครับประเด็นที่มีการพิจารณาก็คือว่าเห็นด้วยหรือไม่ในการที่แก้ไขรัฐธรรมนูญร่างที่เสนอมานั้นขัดกฎหมายหรือไม่ประเด็นที่แก้ไขมีอะไรบ้างนะครับก็ได้ศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งรายงานการศึกษามอบให้ประธานรัฐสภาไปแล้วแล้วทีนี้ร่างที่ตามการแก้ไขในที่มีการพิจารณานะครับทั้งหกฉบับแรกนั้นก็รายงานให้ประธานรัฐสภาเพื่อจะบรรจุเข้าก่อนมีการรับหลักการแต่ทีนี้เนื่องจากว่ามีกฎหมายร่างเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญของไอลอนะครับเขาเสนอเข้ามาทีหลังและก็มีประชาชนร่วมลงชื่อแสนกว่าคนซึ่งวันที่สิบสองครบเวลาสิ้นสุดในการตรวจสอบว่ารายชื่อนั้นถูกต้องหรือไม่นะครับทางประธานรัฐสภาก็บอกว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับจึงจะเปิดทำการพิจารณา สิบเจ็ด สิบแปด นี้จะเป็นวันพิจารณาร่วมกันระหว่างสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภาเขาเรียกว่าเป็นการประชุมรัฐสภาเมื่อประชุมแล้วก็จะมีการลงมติกันว่าจะรับร่างใดหรือไม่หรือว่าจะไม่รับร่างใดนะครับจะมีการลงมติโหวตลงมติทั้งเจ็ดฉบับเลยครับคือลงมติรับหลักการในวาระที่หนึ่งนะครับ หลังจากรับหลักการในวาระที่หนึ่งแล้วก็จะมีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณา ในวาระที่สองและที่สามต่อไปครับ ที่มีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่นะเป็นการปลดล็อกปัญหาทางการเมืองอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นข้อเรียกร้องของหลายๆกลุ่มเราก็แก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วทีนี้สวนี่ต้องการให้แก้เป็นรายมาตราแต่ร่างของพรรคร่วมรัฐบาลและก็ร่างของฝ่ายค้านที่เสนอเข้าไปนี้เป็นการขอ ตั้งสสลก็คือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญให้มีการตั้งสสลขึ้นมานะสสลจะเกี่ยวข้องประชาชนโดยตรงก็คือสสลที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนทุกจังหวัดทั่วประเทศเรากำหนดไว้หนึ่งร้อยห้าสิบคนให้มีอย่างน้อยจังหวัดละหนึ่งคนเพื่อว่ารัฐธรรมนูญฉบับต่อไปนะฮะถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญซึ่งมาจากประชาชนมีการยึดโยงมีการเชื่อมโยงกับประชาชนมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นที่พิจารณาในวันที่เจ็ดสิบแปดนี้เป็นการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อจะตั้งสสลแค่นั้นเองยังไม่ใช่ไม่ใช่แก้ไขกฎหมายหลักนะหลังจากตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วสสลนั้นจึงจะมาทำการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่แต่ว่าก็มีข้อบังคับไว้อย่างหนึ่งว่าห้ามแตะหมวดที่หนึ่งหมวดที่สองนี่ไม่ให้แตะเลยว่าด้วยการเรื่องแนวนโยบายแห่งรัฐสถาบันพระมหากษัตริย์สองหมวดนี้ห้ามไม่ให้ไม่มีการแตะต้องมีหลายประเด็นซึ่งจะต้องพิจารณาผมเชื่อว่าตัวนั้นประชาชนจะได้ประโยชน์แน่นอนนะครับน่าจะไม่เป็นปัญหามันจะได้ลบล้างคำว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจถ้าแก้ใหม่แล้วเนี่ยโดยตัวแทนจากประชาชนทุกจังหวัดทั่วประเทศมาเป็นผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยนะครับแก้ไขยกร่างโดยสสลนั้นเป็นตัวแทนของประชาชนและจะถือว่าเป็นกฎหมายสืบทอดอำนาจไม่ได้เป็นกฎหมายเผด็จการทหารก็ไม่ได้แล้วมันเนื่องจากว่าร่างโดยประชาชนจะต้องมีการทำประชามติก่อนว่าจะเห็นสมควรให้แก้ไหมเพราะฉะนั้นผมก็เลยเรียนให้ทราบว่ามันก็จะมีกฎหมายเสนอควบคู่กันเข้ามาก่อนนำกฎหมายขึ้นทูลเกล้านะครับ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้นะครับมาตราสองห้าหกหกวงเล็บแปดเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าก่อนนำร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขนี้นำขึ้นทูลเกล้านี้จะต้องทำประชามติก่อนเพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันนอกจากจะมีการพิจารณาเรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญรับหลักการวาระที่หนึ่งวาระที่หนึ่งที่สองที่สามนี้แล้วจะต้องมีการพิจารณากฎหมายประชามติควบคู่ไปด้วย